You're my beautiful girl, beautiful.
สวัสดีค่ะ พบกับจูวิดีโอนี้กับวิดีโอที่ไม่ได้ทำมานานมากแล้ว เป็นวิดีโอ favorite ค่ะ ก็คือถามว่า favorite เดือนไหนไม่จำกัด คือว่าคือว่าช่วงเนี้ยคิดว่าใช้อะไรแล้วชอบ เออ ก็เลยยกมาสักสิบอย่างที่ตอนนี้รู้สึกว่าใช้แล้วแบบชอบ แล้วก็คิดว่าอยากจะซื้อต่อมาบอกเผื่อว่าใครคิดว่าอยากจะได้เครื่องสำอางอะไรใหม่ ๆ หรือว่า เอออยากจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบว่าดูว่าเอ้ยจุ๊บใช้ยี่ห้อนี้แล้วจุ๊บชอบอะไรเงี้ยอาจจะไปลองซื้อหามาใช้ดูบ้างนะ ก็ขอยกมาสักสิบอย่างแล้วกันสำหรับวิดีโอนี้นะคะสำหรับช่วงนี้ที่แบบเฮ้ยชอบอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยเริ่มที่สกินแคร์ก่อนไหม ก็พอดีว่า loreal เขาส่งตัวนี้มาให้ค่ะ ชื่อว่า Revital Lift Laser คูณสามมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นกล่องมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮึบแล้วก็พอแกะออกมาข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นหัวปั๊มอย่างเงี้ย จริงๆแล้วตูไม่เคยใช้สกินแคร์ของ loreal มาก่อน แต่ว่าอันนี้พออ่านจากเอ่อเขาเรียกอะไร leaflet ที่เขาบรรยายด้านหลังอะค่ะ เขาบอกว่ามันจะช่วยลดเลือนพวกริ้วรอย แล้วก็ทำให้ริ้วรอยดูจางกระจ่างใสนะผิวหน้ากระจ่างใสดูเรียบเนียนชุ่มชื่นซึ่งมันแบบเหมือนกับว่ามันโฟกัสไปที่พวกอ่า wrinkle แล้วก็ spot พวกกระอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะช่วยแบบเหมือนกับว่าเอ่อ correct line ก็คือช่วยแก้ไขเรื่องริ้วรอย แล้วก็เกี่ยวกับพวก dark spot ทำให้ผิวดูแบบสีผิวมันดูเท่ากันมากขึ้น ซึ่งมีปัญหาด้านกระมีกระอยู่แล้วเป็นประจำ คือเป็นเป็นคนมีกระอยู่แล้วเลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวกับพวกนี้ดูดูซิว่ากระมันจะลดหรือเปล่า อันนี้ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ก็คือใช้เป็นอ่าตอนเช้าค่ะ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าใช่เขาให้ใช้ตอนเช้ามันจะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบเจ็ด ด้วย ก็คือใช้เป็นเหมือน face lotion ตอนเช้าอะค่ะ ก็เวลาใช้ก็คือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็ปั๊มออกมาอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยสักสองปั๊มอะก็เราก็ทาทั่วหน้า แต่ว่าไอ้ตรงที่ชอบก็คือเนื้อครีม เนื้อโลชั่น เออ เนื้อโลชั่นของเขามันจะแบบ มันจะพอพอมันเกลี่ยๆไปทั่วหน้าแล้วมันจะไม่เหนียวเลยอะมันจะแบบ บางทีโลชั่นบางตัวมันจะแบบ พอทาไปแล้วมันจะยังหนึบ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 ใช่ปะแต่อันนี้พอแบบเกลี่ยไปดีๆจริง ๆ แล้วมันจะแบบเหมือนกับว่า มันมันกลืนไปเลย แล้วแบบจับจับมันก็ไม่เหนียวอย่างเงี้ยชอบเออรู้สึกว่ามันบางเบาดี เหมาะกับการใช้ตอนช่วงกลางวัน แต่ว่าพอจุ๊บใช้ตัวนี้แล้วก็คือยังใช้ครีมกันแดดอยู่ค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วสำหรับตัวนี้ถามว่าผลเป็นยังไงก็คือที่ชอบตอนนี้ก็คือชอบตัวเนื้อเขาซึ่งซึ่งมันแบบบางเบาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะเคลมเรื่องจุดด่างดำก็คือเราก็เลยคิดว่าเราจะลองใช้แต่ว่าที่ใช้มาเดือนนึงเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยคือหมายถึงว่ารอยกระถามว่าแบบเฮ้ยมันเห็นผลเลยป่ะมันจางไปเลยป่ะมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะการใช้สกินแคร์เป็นอะไรที่มันต้องใช้ไปยาวๆๆมากๆแล้วก็การที่เรามีกระมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วจะหายคือต้องแบบมีกันแดดขั้นสูงด้วยแล้วก็อย่าไปโดนแดดด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่กระง่ายมากแล้วก็ขึ้นกระขึ้นง่ายมากแล้วก็ผิวบาง และตากแดดบ่อย ขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้อ่า ผลมันอาจจะแบบไม่รวดเร็วนักสำหรับเรื่องของกระแต่คิดว่าชอบเนื้อมันสำหรับใครที่ ต้องการ ผลิตภัณฑ์พวก face lotion ที่ใช้ตอนกลางวันที่เนื้อมันบางเบาหน่อยแล้วก็ช่วยเรื่องกระก็ลองไปลองตัวนี้ที่เคาน์เตอร์ดูลองดูเนื้อก่อนสำหรับกลิ่นก็ เป็นถามว่ามันคงมีน้ำหอมอยู่มั้งมันมันก็มีกลิ่นหอมอยู่นะแต่ว่าจุ๊บก็ไม่แพ้อะไรซึ่งจุ๊บเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้ใช้แล้วไม่แพ้ก็เลยเออชอบต่อไปตัวที่สอง เป็นกันแดดค่ะตัวนี้เป็นกันแดดของ biore อันนี้ใช้มาสักพักจนหลอดบุบบี้ไปแล้ว เป็น biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence Water Base เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก มันจะเป็นหลอดสีฟ้าก็คือแพ็กเกจทิ้งไปแล้วแต่ว่า ตัวนี้ที่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อมันคือจริงๆแล้วจูว่าใช้กันแดดอยู่ยี่ห้อเดียวตอนแรกเลยก็คือจะเป็น ไอเนี่ยอเนซ่าเนี่ยใช้ทุกสีอันนี้เป็นสีอ๋อมันจะมีสีทองใช่ปะแล้วก็นี้เหมือนจะเป็นสีชมพูชมพูซึ่งตัวนี้มันจะมีแบบเหมือน shimmer ด้วย ก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ เท่ากันแต่ว่า ไม่เคยเปลี่ยนใช้ยี่ห้ออื่นแต่จริงๆแล้วพอพอมาลองใช้นี้เราชอบก็คือพอเวลาใช้อเนซ่าเนี่ยมันจะแบบ มันเหมือนมัน กันน้ำด้วยอะ for swimming กันน้ำด้วยแล้วคราวนี้พอแบบทาไปแล้วรู้สึกหน้ามันมันมันอะ มันมันมันแบบมันมันอะเอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกแบบ ก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าทาไปแล้วหน้ามันไม่มันอะทาไปแล้วหน้ามันแบบมันเหมือนกับว่ามันเป็นผิวไปเลยแบบ มันลื่นๆปกติอะเหมือนแล้วเนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อ essence แบบ เป็นครีมอย่างนี้ก็จริงนะแต่เวลาทาไปมันจะรู้สึกเย็นแล้วก็ชุ่มชื่นเหมือนมันเป็นน้ำอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะ จางหายไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ทิ้งความมันเอาไว้เลยอย่างเงี้ยเออซึ่งชอบอ่ะก็คิดว่าจะไป ซื้อต่อไปเมื่อหลอดนี้หมดแล้ว เปลี่ยนใจมารัก biore แล้วก็ต่อไปเป็นตัวที่สามค่ะตัวที่สามนี้เป็นตัวใหม่ที่ได้ลองมาประมาณ สองอาทิตย์นะคะ เป็น whitening อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ sleeping mask ซึ่งปกติจูใช้ sleeping mask ยี่ห้อหนึ่งอยู่แต่ว่า มันหมดไป แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยมันแบบมียี่ห้อนี้เขาขายกันใน Facebook แต่ว่าแบบมีคนใช้เยอะแยะเลยแล้วมันดีฉันใช้แล้วก็ดีแกลองใช้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออลองก็ได้คราวนี้ไอตัว sleeping mask เนี่ยเป็นอะไรที่จูชอบเพราะว่าจูเนี่ยชอบ เหมือนกับว่าบำรุงหน้าตอนกลางคืนนะคะ คือกลางวันอ่ะเวลาทาอะไรไปก็อาจจะเป็นแค่ face lotion กับครีมกันแดดใช่ปะแต่กลางคืนเหมือนกับว่ามันโบกอะไรได้มากมายอย่างเงี้ยแล้วก็หลับไปหน้าเหนียวนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็ไม่อยากให้มันเหนียวอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้น้อยก็จะจะเน้นบำรุงตอนกลางคืนตอนนอนอะไรเงี้ยคราวนี้อันนี้เพื่อนก็แนะนำตัวนี้เป็น เห็นไหมยี่ห้อ soskins ชื่อเต็มๆของเขาคือ soskins sleeping white mask ค่ะ เป็นสำหรับมาสก์ตอนนอนสำหรับวิธีใช้ก็คืออ่าใช้มาสก์ตอนนอนก็คือกดมันจะเป็นกระปุกเงี้ยข้างใน แล้วก็มันจะเป็นฝาอย่างเงี้ยชอบที่มันเป็น อย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องเอานิ้วลงไปควักใช่ป่ะมันจะสกปรกอันนี้ก็แบบมันกดว่าชึดชึดมันก็จะมีครีม ไหลออกมาแล้วก็แบบเอามาใช้ทาได้เลยอย่างเงี้ยปาดมาชึดแล้วก็ ทาตอนกลางคืนก่อนนอนเอออ่าสำหรับตัวนี้ มันเป็นตัว sleeping mask ที่เขาบอกว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเน้นเลยคือเรื่องของ ขอดูที่กล่องไปด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าสรรพคุณมันเยอะมากอ่ะจะบอกให้ฟังก็คือเขาบอกว่ามันเป็น sleeping mask ตัวที่จะช่วยในเรื่องของ whitening ค่ะก็คือจะช่วยทำให้หน้าของคุณขาวกระจ่างใสเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วจะรู้สึกว่าหน้าขาวมากกว่ามาสก์ธรรมดาคือ ความจริงแล้วมันมีเอกสารด้วยมากกว่ามาสก์ธรรมดาทั่วไปประมาณสิบเท่าเขาว่าอย่างนั้นเป็นคำที่เขาเคลมมานะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ ลดริ้วรอยริ้วรอยแล้วก็ช่วยให้ผิวคุณแข็งแรงค่ะบำรุงผิวตอนกลางคืนตอนหลับไปก็บำรุงผิวด้วยผิวแข็งแรงแล้วก็พวกรอยสิวเออรอยสิวก็จะจางหายไปแล้วก็พวกที่เป็นสิวแบบหนักๆอ่ะ ถ้าใช้ตัวนี้แล้วก็มันจะมีสารสกัดจากพวกว่านหางจระเข้ที่ช่วยสมานแผลค่ะก็คือจะทำให้แผลสิวมันหายเร็วขึ้นแล้วก็จะช่วยลดความมันของใบหน้าด้วยรอยสิวที่แบบมันเป็นดำๆเขาก็บอกว่าเออถ้าใช้แล้วมันจะจางลงอืมแล้วก็สำหรับ ตัวที่บำรุงผิวอีกอันหนึ่งอะค่ะเขาคือเขาจะมีตัวที่ชื่อว่า เอ่อ alpha arbutin เออเขาบอกเขาใส่ alpha arbutin ที่แบบเยอะก็เลยจะทำให้แบบช่วยในเรื่องของความขาวใสกระจ่างใสของผิวซึ่งครีมตัวนี้เขาขายเอ่ออยู่ใน มันจะมีอย.นะคือเขาได้อย.แล้วเรียบร้อยแต่ว่าเขาเขาวางตามร้าน beauty อะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบหาไม่ได้ก็คือจริงๆแล้วเขาขายใน Facebook ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บขึ้น Facebook ให้ดูแล้วกัน Facebook กับ Instagram ก็คือไปซื้อได้นั้นสำหรับราคาก็จริงๆแล้วราคาเต็มมันอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทแต่ว่า ก็รู้สึกจะได้มาในราคาโปรโมชั่นก็เจ็ดแปดร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละเดือนก็ลองเข้าไปดูก่อนละกันว่าใน Facebook เขาเขาบอกอะไรไว้บ้างว่าเฮ้ยมันมีสรรพคุณอะไรบ้างเราก็ แล้วก็ราคาช่วงเดือนนั้นอืมสำหรับผลของการใช้ตัวนี้ก็คือประมาณสองอาทิตย์ใช่ปะคือเขา recommend ให้ใช้ถ้าจะได้ผลจริงๆเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะก็คือวิธีใช้โบกเข้าไปก่อนนอนนั่นคือเขาบอกว่าให้โบกเยอะหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าของการใช้ครีมปกติโบกเยอะหน่อยแล้วก็นอนไป เราตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าธรรมดาคล้ายๆเหมือน sleeping mask ทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะสำหรับผลการใช้ก็คือ อ่าสำหรับหน้าก็จะดูชุ่มชื่นขึ้น คือมันเป็นปกติอะการใช้ sleeping mask เพราะว่าเวลาเราใช้ sleeping mask เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่ามีครีมที่บำรุงอยู่บนหน้าเราใช่ปะเคลือบไว้อย่างเงี้ย พอตื่นขึ้นมาหน้ามันก็จะนิ่มๆ เออ แล้วก็จะรู้สึกว่า มันขาวๆใสๆอะไรอย่างเงี้ย นิ่มๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นแบบ ขยับอย่างเงี้ย มันก็ไม่แห้งตึงอะเออ ก็ชอบเพราะว่าจุ๊บเป็นคนที่ผิวแห้งมาก เออ แต่พอใช้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ชุ่มชื้นดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับเรื่องสิว กับริ้วรอยของสิว คือจุ๊บเป็นคนที่ไม่มีสิวเลย ไม่มี ไม่มีวัยรุ่นก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเลย เพราะว่าเป็นคนผิวแห้ง เพราะฉะนั้นเรื่องสิวจุ๊บก็ถ้าทดลองแล้วถามกับจุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ ไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้ผล เพราะว่าตัวเองไม่มีสิว แต่ว่าจากที่ดูเขา review ก่อนใช้เราก็ศึกษานะ เราก็ไปดูคนอื่นเขา review มากมายเนี่ย เห็นคนเขา review เรื่องสิวเยอะมาก เออ เราก็เลยแบบเหรอ มันน่าสนใจ ก็เลยคิดว่าจะแนะนำให้เพื่อนที่เป็นสิวใช้อยู่ แต่ว่า สำหรับจุ๊บเนี่ยเรื่องสิวจุ๊บไม่มีปัญหา จุ๊บมีปัญหาเรื่องผิวแห้งซึ่งชอบใช้แล้วชอบรู้สึกผิวชุ่มชื้น แล้วก็สำหรับตัวกระ บอกแล้วว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้ตัวใดตัวหนึ่งอะค่ะ มันต้องหลายๆตัวสำหรับการตากแดดหรือว่าอะไรมันมีปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งถามว่ามันจางลงไปไหม ก็คือมันก็ไม่ได้เห็นผลชัดเจน แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิวหน้ามันดูเรียบเนียนกระจ่างใส แล้วก็ดูมันนุ่มๆเด้งๆอะเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วแบบ หน้าสดแล้วมันแบบหน้าเด้งอะ ใสๆฉ่ำๆอย่างเงี้ยเออชอบ แล้วมันรู้สึกว่าจะมีอ่าใช่มีพวกเมือกหอยทากด้วยในครีมนี้ ซึ่งเป็น อะไรที่ เขากำลังฮิตกันอะว่าถ้าเกิดใส่เมือกหอยทากลงไปแล้วหน้ามันจะฉ่ำๆแบบเด้งๆใช่ป่ะเออเออมันคงมีผลตรงส่วนนั้นทำให้จุ๊บรู้สึกว่าเออใช้แล้วมันโอเคด้วย สำหรับสกินแคร์มีสามอย่างเนี่ยค่ะ เป็นที่บอกมา อืม ก็คือจะบอกว่าสกินแคร์เนี่ยมันขึ้นกับแต่ละบุคคล คุณควรจะลองใช้ก่อน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แพ้ง่าย แต่จูก็เป็นคนที่แพ้ง่ายนะ แต่ว่า ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าหมายถึงว่าบางคนที่แพ้แพ้ง่ายมาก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 อย่างเงี้ย ก็ลองหลังใบหูก่อน หรือว่ายังไงก่อนเงี้ย ทดลองก่อนที่จะใช้กับหน้าจริงค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องมาเสียใจว่า เอ๊ะ ฉันจะแพ้ตัวนี้หรือเปล่า ฉันจะแพ้ตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วทั้งสามตัวเนี้ย เขาก็บอกว่าผิวมันใช้ได้ทุกอย่างอะทุกสภาพผิวอะแพ้ง่ายก็ใช้ได้ก็ไม่เป็นไร ซึ่งจูไม่เป็นไร แต่ว่า อ่า แต่ละคนสภาพผิวไม่เหมือนกัน แล้วก็ผลที่ได้กับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้ว่าเออจุบ review ไว้ประมาณนี้ก็ไปทดลองกันดูไปลองดูหาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจซื้อนะคะสำหรับตัวต่อไป list มาเลยนะสิบอย่าง ตัวต่อไปเป็น makeup แล้ว makeup เริ่มที่อะไรดี แป้ง อืม แป้ง แป้งตัวนี้ชอบมาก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  คือแป้งบาบาร่าค่ะ เคยทำวิดีโอให้ไปแล้ว ก็คือ จริงๆแล้วตอนแรกอะที่แบบทำวิดีโอก็ใช้แบบครั้งสองครั้งก็รู้สึกว่าชอบแล้ว แต่ตอนนี้คือใช้ทุกวัน เออ ใช้ทุกวันเลยแบบชอบ เพราะว่าแป้งบาบาร่าเนี่ยเวลาใช้อะ อย่างที่เขาบอกว่ามันมี trick ก็คือคุณควรจะลงแป้งฝุ่นก่อน บี บี ซี ซี รองพื้นหรืออะไรก็ตามลงไปก่อน จากนั้นก็ลงแป้งฝุ่นใช่ป่ะ แล้วก็ค่อยๆค่อยใช้บาบาร่าแบบตบอะ คือถ้าทำตามขั้นตอนนี้จุ๊บจุ๊บทำแล้วจุ๊บรู้สึกว่าหน้ามันเนียนมากเลยอะคือแบบพอโบกลงไปแล้วแบบ กะมันก็จางๆไปแบบเพราะว่ามันแบบมันเหมือนเป็นแป้งแบบที่มันมีรองพื้นด้วยใช่ป่ะคะ แล้วพอมันผสมพอมันโปะลงไปแล้วแบบมันมันดูเนียนอะเออ แล้วมันแบบ มันไม่เป็นมันไม่ต้องลงรองพื้นตอนแรกให้มันหนาเวอร์ อย่างสำหรับตัวจุ๊บทุกวันจะใช้พวก ซี ซี ครีม อ่า หรือว่า บี บี ครีมที่มันเบาๆอะค่ะ เป็นการปรับปรับสภาพผิวปรับสีของหน้าให้มันดูเรียบเท่าๆกันก่อน แล้วก็ลงแป้งฝุ่นแล้วก็ใช้บาบาร่าตัวเดียวเลย กลางวันก็ตบระวังวันได้ เหงื่อไหลก็ไม่เป็นคราบ แล้วมันก็เนียนแบบหน้ามันก็จะเนียนๆเด้งๆอ่ะ เออ ซึ่งซึ่งใช้ครั้งสองครั้งแรกก็ชอบ แต่ก็แบบมันก็ชอบนะ แต่แบบตอนนี้ใช้ทุกวันอะแล้วแบบมันติดไปแล้วว่าแบบ <laughs> ฉันต้องใช้ตัวนี้คือชอบ แนะนำนะสำหรับบาบาร่าตอนนี้เขากำลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์อะไรกันสักอย่าง ซึ่งแบบว่า ก็เด่นดังพอสมควร มีดาราหลายคนที่ใช้ก็ไปลองกันดูชอบชอบสำหรับ ตัวต่อไปนะคะ กี่แล้ววะ หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแล้วใช่ปะต่อไปเป็นอ่าตัวนี้ค่ะ เขา ชื่อว่า Three Concept Eye Highlight Beam มันจะเป็นไฮไลท์ที่มาในรูปของ โลชั่นหัวปั๊มอย่างเงี้ย ก็คือถ้าดูในกล้องมันอาจจะไม่เห็นชัดอะเวลาใช้ใช้ตีดเดียวตีดเดียวเม็ดถั่วเขียวอย่างเงี้ย แล้วก็ลงที่ตรงสันจมูกตรง T-zone แล้วก็ตรงแบบอย่างเงี้ย ที่เราต้องการไฮไลท์อะแล้วก็ค่อยลงแป้งอะ ใช้แบบ ผสมกับรองพื้นก็ได้หรือว่าจะแบบทารองพื้นไปก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ลงเฉพาะจุดก็ได้ก็คือเนื้อเขาแบบ มันเป็นไฮไลท์ที่สวยมาก อันนี้ซื้อมาจาก เอ็มควอเทียที่ร้านเขา ก็คือมันมันไม่ค่อยเห็นนะ ช่างเถอะ ต้องไปลองที่ร้านเอง <laughs> คือตอนแรกไม่ลองแล้วไม่ซื้อไม่ได้อะไม่ได้ ฉันต้องซื้อ มันสี่ร้อยกว่าบาทมั้ง ประมาณนั้น แต่ว่าใช้ไปได้ประมาณหนึ่งชาร์จครึ่งอะมีสีเดียว อืม ใช้กับ body ก็ได้ ใช้กับ face ก็ได้ แล้วก็แบบ คือมันเป็นไฮไลท์ที่สวยมาก แล้วมันจะเป็นวิววิวเป็นชมพูนิดๆ แล้วก็แบบสมมติว่าเราใช้ไปแล้วแล้วว่าเราลงแป้งฝุ่นบางๆ มันก็จะเห็นเป็นเงาๆอยู่แบบฉ่ำๆแบบเกาหลีเกาหลี สวย แนะนำช่วยไปลองดูก่อน แล้วก็ อาจจะได้ติดกลับมากันใช้ง่ายด้วย จูไม่ค่อยชอบไฮไลท์แบบฝุ่นเท่าไหร่อ่ะ มันมันเหมือนแบบไม่รู้ดี <laughs> มันไม่ค่อยทนมั้ง แต่อันนี้มันจะแบบอยู่ทั้งวัน อืม ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็น อายไลเนอร์ ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะ สี่ ห้า หนึ่งขอนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่หก หกก็คืออายไลเนอร์ค่ะ คือจุ๊บเพิ่งลองใช้ยี่ห้อนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันแต่ชอบ เขาชื่อว่ายี่ห้อ Confirm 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 ซื้อตามร้าน beauty ทั่วไป ซื้อมาในราคาแท่งละประมาณร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อยสองร้อยมั้ง คือจุ๊บซื้อมาทั้งสองอย่างอะที่มันเป็น auto pencil แบบเป็นอายไลเนอร์ดินสออย่างนี้ฮะสีดำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นอายไลเนอร์น้ำที่มันเป็นหัวปากกาอย่างนี้ด้วย ซื้อทั้งสองอย่างเลย คือที่ชอบก็เพราะว่าเขาบอกว่าเขาบอกที่กล่องมันนะว่ามันจะแบบกันน้ำขั้นสุดว่ายน้ำก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหรอลองดูก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เลอะจริงๆนะ คือถ้าไอสำหรับตัวที่ใช้เขียน inner ที่มันเป็นดินสอที่เป็น auto เนี่ยค่ะ คือเวลาเขียนไปแล้วข้างล่างนี่ไม่มีเลอะเลยอะคือมันติดแน่นทนนานมากสำหรับตัวที่เป็นน้ำก็เหมือนกันมันจะดำสนิท แล้วก็ไม่หลุดเลย ไม่จางหายไประหว่างวันนี้แบบสิบสองชั่วโมง มากกว่านั้นก็ไม่หลุดเออรู้สึกชอบมากเลย แล้วก็เวลาล้างมันก็ไม่ได้ออกยากมาก จริงๆเขา made in Korea นะ เออทำที่เกาหลีอันนึง made in ไต้หวัน แต่ว่ามันดีอะลองไปดูแล้วกัน ก็บางยี่ห้อมันดีติดทนจริงแต่ลบออกยากยากมากถูถูถูอะไรเงี้ยยาก แต่อันนี้ลบออกไม่ยากชอบนะ ต่อไป อ่า เป็นเกือบหมดละเกือบหมดละมาสคาร่าค่ะ ตัวนี้loreal ส่งมาให้ฉันเป็นคนที่บ้ามาสคาร่ามาก มีมาสคาร่าเยอะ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 มากมาก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่ชื่อว่า Miss Manga เคยเขียนไว้ในแฟนเพจแล้วมั้ง For Lash Waterproof เป็นดำชมพูอย่างเงี้ย คือหัวมันจะเป็นเป็นเนื้อมาสคาร่าเป็นสีดำแต่ว่าหัวหัวข้างบนนี่เป็นสีชมพู แล้วก็แปรงมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นขนขนแบบสำหรับทำให้ขนตาหนา คือชอบให้ขนตาหนา แต่ไม่ชอบติดขนตาปลอม อันนี้ใช้ทุกวันเลยก็คือปัดขนตาบน แต่ว่าโจ้จะปัดหลายรอบสามสี่รอบ แล้วข้างล่างก็อีกสามสี่รอบ มันจะเป็นขนตาแบบที่แผ่แบบเนี้ย เออ แล้วมันก็กันน้ำมันดำสนิท มันกันน้ำแล้วมันก็ทำให้ขนตาดูหนาฟูแล้วก็บาน ชอบมากสำหรับตัวนี้เป็นตัวใหม่ของอ่า loreal ที่ส่งมาแล้วประทับใจต้องซื้อต่อแน่นอนสำหรับตัวต่อไปจะหมดแล้ว อ่ะ เคย review ไว้แล้วเหมือนกัน Seven Day Tattoo Eyebrow ของอ่า Tony Moly ใช่ไหม ใช่ Tony Moly ก็คือมันจะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่มันติดทนนาน เจ็ด วันเคยทำวิดีโอไปแล้วหน้าตาแบบนี้ ยกให้เป็นยอด favorite เพราะเดี๋ยวนี้ดิฉันต้องทำทุกวันทุก สามสี่ วัน เพราะว่าแบบพอมันครบ เจ็ด วันมันจะหายไปหมดเลยคราวนี้เขียนใหม่ยาก ก็คือ สามสี่ วันพอมันเริ่มจางไปก็ทำตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ ใคร ต้องการรู้รายละเอียดและวิธีใช้โดยละเอียด ดูวิดีโออันเก่าได้เลย เออ บอกไว้ก็คือสำหรับอันนี้ชอบเพราะว่า อ่า เวลาเขียนไปแล้วสีมันจะติดอยู่ที่คิ้วใช่ป่ะ แต่มันไม่ได้หนาเกินไป แล้วก็คือมันไม่ได้ดำเกินไป มันก็ติดทนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าสัก สามสี่วันก็ต้องเติม แต่ว่ามันจะทำให้การแต่งหน้าตอนเช้าของคุณง่าย เพราะว่าคิ้วอ่ะมันมีรูปอยู่แล้วเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้ว แต่ไม่ไม่เข้มมาก แล้วก็แค่เติมลงไป เติมลงไปตามรูปคิ้วเดิมอะค่ะ ไม่เสียเวลาในการเขียนคิ้วนานเหมือนเดิมที่จะต้องมานั่งวาดใหม่ หรือว่าไม่ต้องไปสักคิ้วให้มันเจ็บตัว ก็เป็นสิ่งที่ชอบอยู่สำหรับราคาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทเหมือนกัน เกือบสองร้อยหาได้ตามร้านบิวตี้ทั่วไป อ่ะ หมดแล้วอีกสองอย่าง อันนี้เขียนคิ้วเหมือนกัน ไม่เคยลองใช้เลย เป็นที่เขียนคิ้วของ mistine ค่ะ ก็คืออันนี้ยังไม่ได้แกะ มันคือเป็นสีดำสีน้ำตาลเข้ม จุ๊บใช้สีน้ำตาลเข้ม อันนี้คืออันที่แกะเราก็ใช้อยู่ทุกวัน ก็คือมันง่ายตรงที่ว่าไม่ต้องเหลานะ ก็หมุนขึ้นมา เดี๋ยวนะ หมุนมาตึ๊บ มันก็จะเป็นหัวอันเล็กจิ๋วขนาดนี้ ก็คือมันจะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ปลายเล็กเพียง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร อืม แล้วข้างหลังมันจะเป็นสปูลี่แบบพร้อม ไม่ต้องซื้อแยก ราคาก็ไม่แพงค่ะ ร้อยกว่าบาท แล้วก็เวลาเขียนมันง่ายตรงที่ว่าพอมันเล็กอะมันก็จะเขียนเป็นเส้นแบบเหมือนขนคิ้วแบบ ง่ายอะเสมือนจริง สีใช้ได้ แล้วก็ใช้อันนี้ปัดๆมันก็เข้า มันก็เข้าที่ของมันแล้วอะแล้วก็อาจจะใช้ฝุ่นลงอีกนิดหน่อยเพื่อความเป็นธรรมชาติ เป็นดินสอเขียนคิ้วที่ไม่เคยใช้เลย แต่จิ๊บเอามาให้ลองใช้รู้สึกว่าฉันชอบมาก กลายเป็น favorite แล้วใช้ทุกวัน แล้วก็ละทิ้งยี่ห้อเดิมๆไปแล้ว แล้วก็แต่จุ๊บจะใช้ฝุ่นทับไปด้วยค่ะ เป็นฝุ่นของ อ่า Canmake เบอร์สาม อืม ก็จะใช้ตัวฝุ่นทับทับไปหลังจากเขียนด้วยอันนั้นนะ ก็ ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติดี หลังจากใช้ตัวนี้ด้วยโทมี่มอลลี่ คือเป็นคนที่มีปัญหากับคิ้วมาก คือแบบคิ้วจะต้องได้ คิ้วจะต้องดี เสียเวลาเขียนคิ้วมากกว่าอย่างอื่นในการแต่งหน้าทั้งหมดในชีวิตประจำวัน แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น lucas papaw ointment ตัวนี้จะซื้อตามร้านบิวตี้ทั่วไป อันนี้มีคนซื้อมาฝากแล้วก็ซื้อมาใหม่แล้วอันนึง คือใครที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยใช้ก็คือตัวนี้มันจะเป็นอ่าคล้ายๆ balm สารพัดประโยชน์อะค่ะ ก็คือมันจะสามารถอ่าทาแผลก็ได้ เดี๋ยวนะ ของออสเตรเลีย เออกำลังจะบอกของประเทศอะไรใช่ปะออสเตรเลียก็คือมันสามารถใช้ทาแผลเล็กๆได้ค่ะ เพราะว่าสมมติว่าคุณไปโดน อะไรสักอย่างบาดแล้วเป็นแบบเล็กๆ แบบเปิดที่ปลายนิ้วอย่างเงี้ย ก็เอาอันนี้โบกลงไป ตอนแรกมันจะเจ็บๆแบบแบบนึงมันก็จะแบบเหมือนมันหายเจ็บน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อ อืม ทาแผลได้ แล้วก็พวก sunburn แล้วก็เป็นผื่นเงี้ย วันนั้นโดนยุงกัด หาอะไรไม่ได้ก็เอาอันนี้ไปทานะ มันก็หายคันอยู่นะ คือมันแบบ balm สารพัดประโยชน์จริงๆ แล้วก็วันนั้นก็เนี่ยเขาบอกว่าใช้ insect bite ก็ได้ แล้วก็ พวกที่เป็นผื่นผ้าอ้อมอะค่ะ เด็กๆก็คือใช้ได้ ใช้ทาริมฝีปากก็ได้ เป็นเหมือนลิปมันแบบช่วยทำให้ปากไม่แห้งตึง แล้วก็วันนั้นโดนน้ำร้อน ก็คือไม่เชิง ก็คือเอานิ้วเอามือไปจับโดนหม้ออย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้พองแบบเป็นปั๊บโปะใหญ่ๆนะ ก็คือมันแดงๆเฉยๆอย่างเงี้ย แต่รู้สึกเจ็บแล้วก็แสบก็เอานี้โบกไว้ สักพักหนึ่งมันก็รู้สึกดีขึ้น จริง ก็คือแบบ <laughs> ตอนแรกนี่มันเป็นบาล์มอะไรเนี่ย ใช้ได้ทุกอย่างในโลกนี้ มีคนซื้อมาฝาก แต่แบบ เฮ้ยมันดี เออ มันสามารถช่วยแบบทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเจ็บอะไรเล็ก เจ็บเล็ก เจ็บน้อย โดนแมลงกัด ก็ใช้สิ่งนี้ มันก็ช่วยได้ดี ก็คือเก็บไว้ในกระเป๋าเลย ทาปากก็ยังได้ โอเค หมดแล้ว สิบอย่าง จะมีแถมบางอย่าง คือเช่นอายไลเนอร์มีสองอัน หมดแล้วสิบอย่าง จริงๆแล้วมันมีอ่าบางอย่างอีกหลายอย่างที่ทดลองใช้อยู่ เดี๋ยวดีไม่ดียังไงจะมาบอกในวิดีโออื่นๆแล้วกัน ถือว่า เป็นการมาบอกต่อค่ะ บอกเล่าต่อสำหรับสิ่งที่จูใช้ช่วงนี้จูรู้สึกว่าชอบ แล้วก็คิดว่าต้องซื้อต่อแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เออสำหรับบางคนที่กำลังหาอะไรใหม่ๆอยู่ หรือว่าคิดว่าจะไปลองอะไรใหม่ๆก็ลองฟังดู แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่ามีปัญหาเดียวกับจูแล้วก็อยากจะลองใช้เหมือนกันเงี้ย ก็ลองไป ซื้อมาลองใช้ดูอย่างบางบางอย่าง เช่นที่เขียนคิ้วหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่าพวกสกินแคร์ก็ไปลองลองที่เคาน์เตอร์ดู แล้วก็ไปลองศึกษาข้อมูลดูสำหรับตัวอย่างอย่างมาร์คสิ่งเงี้ยที่เขาไม่มีเคาน์เตอร์ใช่ปะ ก็เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ก็ลองไป ดูว่าเขา review อะไรกันยังไง จะได้ มีของดีๆใช้กันทั่วหน้า อืม โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ดูวิดีโอนานพล่ามนานมากพยายามพูดเร็วๆ มันจะได้ไม่นาน แต่แบบอยากอธิบายจริงๆ มันสิบอย่างนะ ใช้เวลานิดนึง โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl. 다 나를 보면 모두들.